เพราะว่าจีนเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีการจัดซ้อมรบครั้งใหญ่ รอบเกาะไต้หวันก็คือการส่งทั้งเรือรบ เรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิดครับ แล้วก็เครื่องบินในรูปแบบอื่นๆเนี่ย ก็มาทำการบินวนปิดล้อมเกาะไต้หวัน ทีนี้ทางฝั่งของไต้หวันเองก็เลยมองว่าการที่จีนเนี่ยครับกระทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการประเมิน ศักยภาพของตนเอง และในอนาคตข้างหน้าครับ หากว่าจีนต้องการจะบุกไต้หวัน พวกเขาก็จะมีการเปิดฉากการซ้อมรบแบบนี้อย่างเนียนๆ แล้วก็จะกลายเป็นการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งไต้หวันเองก็ต้องการมองว่าจีนนั้นกำลังประเมินเจตนารมณ์ของตนเองนะครับที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบ รอบเกาะไต้หวัน แล้วจีนเนี่ยนะฮะก็ยังคงมองว่าไต้หวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีน เป็นดินแดนของจีน พวกเขาจึงได้มีการจัดการซ้อมรบเพื่อต้องการข่มขู่ไต้หวันว่า หากมีการแบ่งแยกดินแดนเมื่อไหร่ จีนก็จะนำไต้หวันนั้นคืนมาเป็นดินแดนของตนเองอย่างทันที จากที่ประธานาธิบดี ไหลจิ้งเต๋อนะครับของไต้หวันเนี่ยได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ในวันชาตินะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้แก่จีน ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี้ครับไต้หวันเนี่ยได้มีการพูดถึงกิจกรรมทางทหารของจีนนะครับบอกว่าจีนเนี่ยมีการส่งเครื่องบินรบเรือรบมาทำการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นประจำ ทุกปีต้องมีครับปีเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลายครั้ง บางปีก็เกิดมากกว่า 10 ครั้ง บางปีก็เกิน 20 ครั้งก็มี ทีนี้การมาฝึกซ้อมของจีนนั้น ก็เรียกได้ว่าแต่ละปีนั้นก็จะมีการส่งเรือรบ และเครื่องบินรบไม่เท่าเทียมกัน อย่างปีล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างสถิติใหม่ ก็คือการส่งเครื่องบินรบนะครับมากกว่า 153 ลำ เพื่อต้องการเตรียมความพร้อม ในแง่ของกองทัพเรือครับ จีนเนี่ยก็จะมีการส่งเรือรบเข้ามา 25 ลำนะครับ เข้าใกล้เขตไต้หวันนี่อย่างมาก โดยเฉพาะในระยะทางห่างจากเกาะเพียงแค่ 24 ไมล์ ซึ่งถือว่าก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ไต้หวันเองนั้นก็เลยมีการพูดถึงว่าจีนเนี่ยต้องการเข้ามาฝึกซ้อม แล้วก็ต้องการมาหาศักยภาพของตนเองว่า หากจะมีการบุกเข้าไปโจมตีไต้หวันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะ ระยะไหนจึงจะมีความเหมาะสม ทีนี้การซ้อมรบล่าสุดที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าจีนนั้นได้มีการจำลองยิงขีปนาวุธ เข้ามาโจมตีบนเกาะไต้หวันนะครับประมาณ 2 ลูก แต่ว่าขีปนาวุธดังกล่าวทั้ง 2 ลูกนี้ครับมีการบุกเข้ามาโจมตีบนดินแดนของไต้หวัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะระบุรายละเอียดได้ว่ามันไปโจมตีจุดไหน ไต้หวันก็บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการจำลองการยิงขีปนาวุธเนี่ยนะครับ แต่จะยังไม่ได้มีการใช้ขีปนาวุธจริง ในการเข้ามาฝึกซ้อม หลังจากที่ไต้หวันนั้นได้มีการเปรียบเปยในประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วครับ กระทรวงกลาโหมจีนนั้นก็ยังไม่มีการตอบสนองนะต่อความคิดเห็นใดๆที่เกิดขึ้นจากไต้หวัน ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีไหลจิ้งเต๋อนะครับก็ยังคงมีการปฏิเสธครับคำพูดของจีน หรือว่าคำกล่าวอ้างในแง่ของอำนาจธิปไตยของปักกิ่งที่จะมาครอบครองไต้หวัน ซึ่งเขาก็บอกว่าไต้หวันเนี่ยสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้การครอบครองของจีน มันขึ้นอยู่กับประชาชนชาวไต้หวัน ในรายงานของรัฐสภานะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ กระทรวงกลาโหมไต้หวันนั้นได้มีการออกมาระบุว่าปัจจุบันนี้ครับ จีนเนี่ยได้มีการจัดการลาดตระเวน พร้อมที่จะทำการซ้อมรบร่วมนะครับ 3-4 ครั้งต่อเดือน ซึ่งรายงานดังกล่าวเนี่ยก็เลยมองว่ามันเป็นความเคลื่อนไหวของจีนนะครับที่ต้องการมายั่วยุ หรือเพิ่มภัยคุกคามต่อกองทัพของไต้หวัน เมื่อมีการถูกถามว่าจีนเนี่ยจะมีการจัดการซ้อมรบครั้งต่อไปเมื่อใดครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไต้หวันก็บอกว่า มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเมื่อใดก็ได้ครับ ภายใต้ข้ออ้างที่จีนเนี่ยจะมีการอ้างถึงทำให้มองว่าการซ้อมรบของจีนนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับไปแล้ว